เด็กตาดำดำปอบูดม.3เรียนจบก็
ว่ามันเหยียบข้อลูกเขาเจ้าเราที่บ้านนี่
โอ้ยมาเด้อขวดไอ้ขวดสั้นเบิดเอาโลด กูจะเอาหัวเซยหนอ กูก็ยืนมองว่าแต่ให้ เป็นพยายามไข่พยุทธ
ไหนเหรอว่าเรื่องอะไร อีสาม
อีสาม
โอ้ยสมควรสิยันเราคอยประกาศอย่างนี้ว่าอุ้งอิงพี่น้องก็เฮ้จากเลยเว้ย
ก็คือว่าอุ้งหญิงสวมมาละกล้องซึกลึบอยู่ เดินไงปะกะเต็มเนาะคนนี่เนาะ
ธรรมดา พี่น้องว่าให้แรงเชียร์แรงใจหลายเนาะ
อันนั้นฝากไปหาพยาบาลเนี่ย
ฝากเราเห็นหยัง
ซ้ำคนหลายๆเอาสังกะสีมาอ่อนเก็บบัตรเร็วๆ
บ่ทันแล้วงานนี้พระเนตรบุญพระอาจารย์พระเนตรบุญ
เอาพระอาจารย์พี่เนตรบุญ
แมนพร้อมกับพี่น้องบ้านโคกสีเรื่องในเฮ็ดบุญ
ทอดโคยค่ะ
คุณค่า แต่ผู้ให้กับว่าแห้งแล้วเว้ย
อาเมียเจ้าเห็นหมอลำอยู่ติมัดคือบอกไปปูทั้งไอ้ปุ่น
แม่ว่าแต่เล็กคนรถโจรลูกไอ้ที่เดี๋ยวนี้
ไม่แย่นึง มาทายเอาหน้าพี่แม่ไม่จะมาทายเอาดาบจังเลย แต่ผู้ใดสิให้เงินกับควักเด้อ อุ้ยผู้อยู่ข้างหลังเห็นอย่างว่าล่ะนะ
ย่ายางไปน้ำว่าอาบย่ายางไป
อุ้ย มาหลายปานนี้ผู้ใดอยู่เฮียน
เปลี่ยนกันเขาได้บางบ้านย่างร้อนเลยว่าได้ประกาศเลย
มาหลายปานนี้ขี่ได้เทละเอา
ขี่ได้สวบตัวนะฮะบอก
บ้านยังรอประกาศว่าจะได้ละพ่อ
ประกาศว่าเที่ยวเข้าไปในบ้าน ไปเบิ่งแน่สิ่งของอันพวกมันมาแล้วมาเลย ทั้งในน่ะเขาโจมมาของหมดแล้ว อันนี้ก็ประกาศนั่นนี่ก็ได้ประกาศคนชื่อแหม่มให้เอาหลานมาส่งที่เต็นท์ด้านขวามือของเวทีด้วยด่วน
ชื่อยัง ด่วนด้วย
ด่วนด้วย
ใส่หลักผู้ใดเสียหายอีก
แหม่ม คนซื้อแหม่ม แล้วก็อีกอันนึง
ให้คอย ไปเนี่ย
เจ้าหาเงินคอยประกาศ
เอาประกาศรวด
ลง
พ่อ
ฮะ
ปีนาละตั้งเวทีเอาจอยหันอีก
ตั้งไว้เห็นหยัง
ตั้งไว้ทาประกาศ
ไม่ มาสร้างว่าวแต่วันที่นี่ แล้วเราเพื่อให้ประกาศแล้วเราวันที่นี่
จ้ะ
ขึ้นมาอย่าไปไกลมันจะเหยียบลูกพระเจ้า
ไปได้อย่าไปเพราะเห็นหุงเลยเนี่ย
เอาประกาศคนด้วยนะครับคนหายน้องไอซ์บ้านหว่างเซียนนะครับให้มาพบญาติที่ลำโพงด้านซ้ายมุมผู้ชมด้วยฟังท่านเด้อด้านซ้ายเด้อ
นะครับเด็กใส่มันมาตีแห้งแต่บาดนี้
ผู้ใดตีเจ้า
บ้านสั่งเซียน
บ้านสั่งเซียน
บ้านบ้านเซียนมันจะใส่
อันนี้ไม่คนเขียนสั่งเซียนไหม
สั่งเซียน
เอาเจ้าคือสิหูจักดีแท้
เอาเคยได้ผัวอยู่รอดี
เอาว่าอยู่นี่จะเป็นคนทางนี้สิเย่
โอ้ยผัวข่อยนะครับเจ้าได้ยินแล้วเจ้าสิหนาว
ผู้ใดล่ะ
นายโยบตสุพรรณน่ะนี่เป็นหมอ
เอาท่านนายกเลยดิ
เอาผัวรุ่นพ่อละมันจะเลยธรรมดาที่ข่อยมา
เพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเทา
ขายง่ายได้กินคา
เลี้ยงสร้างน้อย
ตายจ้อยขาไม่มี โอ้ย เดินในภารกเต็มแล้วห้าสุกเลย แต่ไม่เก็บบัตรสิไหลสิบ่
โอ้ยเก็บไม่ได้ไปล้านหมดแล้วไง
อุ้ยนมัสการพอเข้าจุด
คุณเจ้า
อุ้ยพ้นสลองอันยังออก
ศาลา
ศาลา
หลังใหญ่หลังงาม
ศาลาเพิ่นก็บ่เป็นธรรมดาดิ
เป็นแบบไหน
แบบเพียงก่อนศาลาทุ่งเหนียเหนียเหนียผ่านเหนียงามงามคือข่อยย่างเข้าไป
เป็นยังไง
ไปอาบน้ำอยู่พุ่นละ
เป็นจังไง
เพราะว่าอาบอยู่ข้างหลังบ่ได้
เป็นหยัง
เอาถังน้ำมันน้ำเต็มจนอยู่
ป้าด
คือเจ้าภาพจะเป็นดีให้
ดีให้ดีขาด
ถังเอเล่ตะวันบ่เอาขันมาให้
เอาเพิ่นก็เสียว่าหมอลำมีขันนี่ล่ะ
แต่ใจว่า ก็เลยไปพุ่น
เป็นยังไงบัดนี้
ไปพุ่นฮอดบ่ได้อาบ
คือสิบ่ได้อาบ
น้ำบ่ไหล เอาแต่กี้พ่อแม่ธรรมดาได้คน ป๋าจากอันนายโอบตแล้วไปได้ผัวผู้ใหญ่บ้านอีก
ได้ผัวอีก ผัวผู้ใดล่ะ
บ้านบุ้งแก้ว
แล้วเที่ยวที่
บ่
นะ
ผัวไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อว่าจังไดล่ะบัด
ชื่อหนุ่ม
ผู้ใหญ่หยังก่อน
ไอ้หนุ่มบ้านบุ้งประแดกเนี่ย โอ้บ้านบุ้งแก้ว
เอาคือว่าบุ้งประแดก
ขันเอิ้นบุ้งประแดกแตกไปตั้งสุนองจ้ะ
ก็หยังหาปลาไหลติ
เพิ่นเฮ็ดปลาแดกตัว
โอ้
แถวนี้
เจ้าจะมาหนูจักเมิดสู่บ้านนะแย่
โอ้ยแถวบ้านข่อยนั่นนี่
เอาเจ้าอยู่แถวนี้น้ำตี
เอ้ยสีบุญเลี้ยงที่บ้านข่อยคักๆละนี่
หูจักเมิดสู่เฮียนเลยติ ใส่พี่น้องสีบุญเลี้ยงทางไหนเอา ใส่พี่น้องสีบุญเลี้ยง อันนี้รับพ้นสั่งเลยครับ
เอาก็เป็นสีบุญเลี้ยงตี
บ่
อ้าวนอนตื่นขึ้นไหมของเราไปรับอยู่สีบุญเลี้ยง
เจ้าคือที่ถามหาคนนี้แต่เอามีพี่น้องสีบุญเลี้ยงมาหลายบ่เอา
เอาขอเสียงพี่น้องสีบุญเลี้ยงนะ
โอ้ยนั่งหนาคุณก็สั่นวางสั่น
ขอสีบุญเลี้ยงหรอกขอพี่น้องแปลมันส่งน้ำขาวทั้งคุณนะทั้งขมยังนะ
ใส่โซน้ำขาวคือใส่เอา
คนมาบ้านเรา
บ่มาเพิ่นไก่
พี่น้องเช่นโบราณ
บ่มา
พี่น้องบ้านบุ้งแก้วบ้านผัวเก่าอะไรเอา
ใส่บุ้งแก้ว
บุ้งแก้วบุ้งแก้ว
นี่ยุแกนี่
เอาห้องแง่ๆห้อง ฝากท่วมไปหาบ้านบุ้งแก้วเนี่ย
ฝากว่าจังไหน
จ้างในหมอลำหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย
เจ้าภาพเอง
หยอกซื่อๆเพิ่นมาจ้างเหรอดิแต่ว่าเขาของบ่มีมือว่าง
จ้าง โอ้ขันบ่มีมือว่างฝากเลยเด้อสันเด้อไอเด้อวงสองหัวหน้ากำลังเห็นวงสองวันที่31สิงหาจะเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ศิลปินถ่ายอยู่หลังเวทีเต็มอึ้งตึงนี่เอา
วงไหน โอ้ยอย่าสักคุยอย่าสักคุยเลยถอ
มาคุยจะไปมิตรวัยรุ่นครับ
วงสองขนาดไหนเดี๋ยวนี้
เอาสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาอันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพงนี่วงแรกครับวงที่สองในเวทีเราก็เพิ่งเสียคือกันปัดทุกอย่างทุกแนว
อันนี้หมอลำเพลินเงินล้าน
ใช่
อันสาวน้อยลำเพลินโซสิว่าเป็นลำเพลินเงินดิจิตอลสิบัด
อย่าบอกท่านนี่เรากูเจ็บใจเท่าคนนี้ยังไม่ทันได้อยู่
ตัวหน้าตัวหลังจะเป็นแมนท่านไหน ว่าไรจักเทีย
อย่าบอกเพื่อนแห้ง
อู้สวัสดีพ่อลุงตน
คนลูกต้นมาที่แล้วผู้งามคืออย่างนี้ไหม
กระเทยจะได้จะมายื่นแต่บาทนี้
เอาแล้วซื้ออะไรก็เย่
ไอ้ต้น
แม่นที่ใจ
ตลกเกาลุงที่ว่า
นี่นะ
เขาคนไหนกับพ่อลูก ว่าโอ้ยยายแค่และทองขันว่าหยอกกันนะ พัดหน้ามีหนึ่งสิได้โคตรเจ้าข่อยให้เจ้าขึ้นเอาไหมนั่นกูว่าเลยตัว
ไม่อย่าง
เอามา100มันคือเขาไปขอน้ำข่อยขึ้น400ผม
ได้ล่ะ
อยู่ดีอยู่ดีมีแห้งบอ
น้องอะไรนะน้องไอซ์
อยู่ดีมีแห้ง
น้องไอซ์นะครับมี นัดพ่อกันอยู่ห่างเด้อข้างซ้ายยกมือจังหวะในผู้ใดถามหาน้องไอซ์นะครับใครถามหาน้องไอซ์
โอ้ย น้องไอไปหา
ผู้ใดถามหาน้องไอซ์นะครับนั่น เอาไปหาผู้ใดลูกเด้อ
กูจักแต่สีมันจะเก็บเมียผู้สูง
ฝากไว้สาวน้อยลำเพิ่นโชว์นี่มีแต่วัยรุ่นเด้
โอ้ยจะมาคุยเลยถอดตั้งแต่ซุ่มออกมาลองที่แรกสี่คนหาคนลำเพลินแจงล่อนโชว์
ร่อนโชว์
ไอ้ร่อนตี ลองพอถือกันว่ามันตีหมาเซพูด
เอาบักลามาลูกมา
ถามมาเบิ่งอย่าคุย
เอาไม่เบิ้งเอาตั้งแต่วัยรุ่นครับว่าแม่นวัยรุ่นบ่หลับเด้อวงสองนี่
เรียก
อายุ16 ปีขึ้นไป
เอาเก้าอี้นั่งฟังรำก่อน
หลังจาก16 ปี
จ้า ไม่โดนตีมันจะสะอ่อนยกอะไรอ่ะ
ลำเพื่อนเนาะ
เอาหันดีให้